พูดภาษาฝรั่งเศสได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องไปเรียนถึงปารีส Oui, je parle français.
เองมากขึ้น แล้วก็ใช้ Comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles?
Je suis au restaurant. Je suis
La plage อย่างเงี้ยค่ะที่เราเหยียบอยู่เนี่ยคืออย่างเงี้ยเราเดินเล่นบนชายหาด Papa où t'es? เข้ามา สวัสดีค่ะ
Bonjour tout le monde, comment ça va? สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอน
Mon chéri, je t'aime.
Bonjour tout le monde, comment allez-vous? สวัสดีค่ะ ต่อจากเมื่อวานนะคะที่บอกว่า เอ่อเขาถามเราว่าเราเคยไปประเทศฝรั่งเศสหรือเปล่านะคะ คราวนี้เราจะถามเขากลับบ้างว่า แล้วเธอล่ะเคยมาประเทศไทยไหมนะคะ จริงๆเนี่ยประโยคเดิมเลย เพียงแต่เปลี่ยนจากประเทศฝรั่งเศสเป็นประเทศไทยนั่นเอง เพราะว่าในกรณีที่เขาอยู่ประเทศฝรั่งเศสอยู่นะคะ แล้วเราอยู่ประเทศไทยวิดีโอคอลคุยกันเนี่ยแชทคุยกัน เราก็ถามเขาไป Être-vous déjà venu en Thaïlande? Être-vous déjà venu en Thaïlande? คุณเคยมาประเทศไทยไหมนะคะ เปลี่ยนจาก en France เป็น en Thaïlande นะคะอ่าอันนี้ก็เป็นในกรณีที่เขาอยู่ประเทศฝรั่งเศส แล้วเราอยู่ประเทศไทย แล้วถามว่าเคยมาไหมนะคะ โอเคเอ่อเรื่องที่จะสอนหลักๆของวันนี้เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของ Parlez-vous français? คุณพูดภาษาฝรั่งเศสได้ไหมนะคะ เอาใหม่ เป็นชื่อเพจแพลวนะคะ Parlez français แปลว่าพูดภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็คำว่า Parlez-vous français แปลว่า คุณพูดภาษาฝรั่งเศสได้หรือเปล่า ช้าๆนะคะ Parlez-vous français? คุณพูดภาษาฝรั่งเศสได้ไหม คำนี้เนี่ยแพรวได้ยินทุกวันทุกวันเวลาเจอลูกค้าฝรั่งเศสนะคะ ตอนที่แพรวทำงานอยู่ที่ Ibis Riverside ที่เจริญนครนะคะ ลูกค้าฝรั่งเศสเดินเข้ามาคำแรกที่ถามเลย Parlez-vous français? เธอพูดฝรั่งเศสไหม ถ้าเราจะตอบเขาว่า ฉันพูดได้ เราพูดว่า Oui oui แปลว่าอะไร แปลว่าใช่ใช่ไหมคะ Oui je parle français. Oui je parle français. ใช่ ฉันพูดภาษาฝรั่งเศสได้ คำว่า je parle แปลว่าฉันพูดนะคะ มันจะยากหน่อย มันจะ parle แล้วก็ le parle je parle français นะคะ ฉันพูดภาษาฝรั่งเศสได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราพูดไม่ได้นะคะ เราก็บอกเขาไปว่า non je ne parle pas français. Non je ne parle pas français. ไม่ ฉันพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้ แต่ที่พูดอยู่ก็คือพูดได้แล้วนะ <laughs> หรือว่าเราจะบอกเขาไปว่า เออฉันพูดได้นิดหน่อย นิดหน่อยก็คือ เอ่อ บอกเขาไปก่อน Oui je parle un peu un peu แปลว่านิดเดียว un peu le français Oui, je parle un peu le français. ได้นะ แต่พูดได้นิดเดียวนะคะ โอเค ก็ถ้าเกิดว่าเขาถามนะคะว่า Parlez-vous français? พูดภาษาฝรั่งเศสได้หรือเปล่า ตอบไปเลย ว่าพูดได้นะคะ Oui, je parle français นะคะ พูดอย่างมั่นใจไปเลยนะคะ เขาก็จะแบบ Ouh là là, tu peux parler français, tu parles très bien français อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเขาก็จะบอกเราว่าเธอพูดฝรั่งเศสได้ดีมากเลย เก่งมากเลย แค่พูดได้ประโยคเดียวเขาก็ชมเราว่าเก่งแล้วนะคะ อ่า อันนี้ก็คือว่าเขาจะแปลกใจที่ว่า ไม่ค่อยเจอคนเอเชีย หรือเป็นคนไทยที่เรียนภาษาฝรั่งเศส คือที่เจอก็มี แต่ว่าที่พูดได้แบบพูดได้เลย พูดจริงๆ ที่กล้าพูดนะคะ จะมีน้อยนะคะ ก็ลองเอาไปพูดกันดูนะคะ Parlez-vous français? Au revoir.